เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยกันอย่างมากมายมหาศาลเลยนะฮะ <laughs> จะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นะครับนี่ครับผม เพิ่มโอกาสนะครับในการสุ่มโอกาสได้ตัวละครนะครับผมทัตสึมากิเจ้าแม่หัวเขียวตัวนี้นะครับที่หลายคนเนี่ยรอคอยอย่างมากเรียกได้ว่ามันเป็นสายพลังนะครับในตัวที่พลังโจมตีเนี่ยเกือบจะเยอะที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับตีแรงมากๆและหนักมากๆนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ปั้นแล้วเพราะว่าเศษมันหายากเกินไปนะมันมาช้าไปนิดนึงนะ <laughs> เลยเอาคิงมาปั้นแทนนะครับตอนนี้เนี่ยทัตสึมากิของผมเนี่ยนี่พาไปดูครับดองไว้จนหยักใยขึ้นหมดแล้วนะครับผมยังสองดาวอยู่เลยนะครับทัตสึมากิไม่มีเศษปั้นจริงๆนะครับตัวนี้ปั้นยากครับ <laughs> แต่ว่าถ้าใครที่คิดกำลังจะปั้นอยู่ตอนนี้เนี่ยหรือคนที่ปั้นอยู่แล้วเนี่ยน่าจะชอบกันอย่างมากนะเพราะใช้ตั๋วธรรมดาด้วยนะครับผม สามารถใช้เพชรแลกได้นะครับแล้วก็ตั๋วธรรมดาเนี่ยเก็บค่อนข้างที่จะ หาง่ายเลยนะครับผมสำหรับการหาตั๋วนะครับผมก็ทำสอนไปแล้วนะครับสามารถย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวทัตสึมากิดีกว่านะว่ามันเพิ่มโอกาส drop จริงหรือเปล่านะเข้ามาดูครับนี่เห็นไหมตัวอื่นไม่มีนะครับที่เขียนว่าอัพโอกาสนะครับมีทัตสึมากิตัวเดียวนะครับที่เขียนว่าอัพโอกาสนะฮะอ่าแล้วก็ส่วนของตัวรายละเอียดกิจกรรมนะครับอัญเชิญกำหนดนะฮีโร่ที่ควบคุมพลังธรรมชาตินะโอกาสอัพนะครับผมสัปดาห์นี้เนี่ยจะอัญเชิญตัวละคร เอเดนาทัตสึมากินะครับเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับสามารถเก็บตั๋วทันนะผมว่าเก็บทันนะครับผมเนี่ยเก็บตั๋วไปเรื่อยๆนะมีเวลาเจ็ดวันนะครับผมทัตสึมากิซูเปอร์ดาร์กชายภูริพิซันเนอร์นะครับราชาทะเลลึกวัคซีนแมนจักรพรรดิเด็กอาชูราคาบูโตราชาใต้ดินและโซนิกนะครับผมในกำหนดอัญเชิญเนี่ยสองครั้งแรกนะครับมีโอกาสนะครับได้รับทัตสึมากินะครับสูงกว่า ssr ตัวอื่นๆเนี่ยถึงสี่เท่าเลยนะครับผมและเมื่อได้รับทัตสึมากิไปแล้วสองครั้งนะครับครั้งต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสได้ทัตสึมากิสูงกว่า ssr ตัวอื่นๆเนี่ย หนึ่งจุดห้า เท่านะครับกำหนดอัญเชิญหากผู้เล่นสุ่มได้ ssr สามตัวนะในจำนวนนั้นเนี่ยจะมีทัตสึมากิรวมอยู่ด้วยนะครับโอกาสเปิดได้ ssr เนี่ยคือ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> โอ้ต้องใช้ดวงกันหน่อยนะเงื่อนไขคือเลเวลสามสิบขึ้นไปนะครับผมเนี่ยครับส่วนรางวัลตอบแทนนะครับสุ่มสิบครั้งเนี่ย ก็จะได้นี่นะครับผมสามสิบครั้งก็ได้พวก การ์ดอัพดาวอะไรพวกนี้นะครับผมนี่ สุ่มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งได้เศษนะครับสากลนะครับ ssr นะห้าชิ้นนะครับผมแล้วก็สุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งนะครับก็จะได้ทัตสึมากิเพิ่มอีกหนึ่งตัว ถ้าใครมีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบทีเนี่ยผมก็แนะนำนะครับถ้าสุ่มได้เนี่ยก็สุ่มทัตสึมากิไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าถามผมว่าผมจะสุ่มเอาตัวนี้ไหมน่าจะขอผ่านก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับโปรเจกต์อะไรรู้ไหมฮะทุกคน <laughs> นั่นก็คือโปรเจกต์ฉลองหนึ่งแสน sub ครับผม ผมจะสุ่ม ผมจะเก็บบัตรตั๋วธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับไอตัวสีทองด้วยนะครับผม ถ้าเกิดถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่เนี่ย ผมมีกี่ใบนะ จะมี สามร้อย ใบ สี่ร้อย ใบก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะสุ่มให้หมดนะครับผมวันที่ครบฉลอง หนึ่งแสน sub นะครับผมทุกคนเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับ มีเท่าไหร่ผมจะสุ่มให้หมดตัวนะครับผมผมจะแลกมาเป็นตั๋วให้หมดนะ สมมุติผมมีอยู่ สามร้อย ใบเนี่ย ใบขั้นสูงนะ เอส อาร์ นะครับ สีแดงนะ สามร้อย ใบ สีเหลือง หนึ่งร้อย ใบผมก็จะสุ่มให้หมดเลยนะครับ จะไม่เหลือเก็บไว้สักใบเดียวนะฮะ <laughs> นี่คือคำสัญญาของราชาเกลือนะครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่วยผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีโอกาสทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะโอเค ส่วนมาดูข้อดีข้อเสียของทัตสึมากิหน่อยดีกว่า จริงๆเนี่ยผมก็ทำสอนไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะมาบอกในแบบย่อๆแล้วกันนะครับผม โอ้โห เสียงน่ารักซะด้วย <laughs> ทัตสึมากิเนี่ยมันเป็นสายพลังนะครับผม แล้วก็เป็นคาฮีโร่นะ ผมจะพูดเพื่อให้หลายๆคนที่กำลังจะอยากสุ่มนะครับ ให้ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับผมว่าจะสุ่มดีไหมนะ จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือ damage หนักทั้งทีมกระหน่ำรุนแรงนะครับผม skill ทั่วไป skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้งนะครับ เป้าหมายรายเดี่ยวนะ สร้าง damage จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะครับ และถ้าหากเกิด critical เนี่ย มันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยอ่อนแอหนึ่งรอบนะครับ พลังโจมตีเนี่ยลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม skill ulti เนี่ย พลังจิตทะลวงนะฮะ โจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งนะครับ ต่อศัตรูทั้งทีมสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เป้าหมายทั้งทีมเนี่ยติดผลรับ damage สองรอบเลยนะครับ เมื่อถูกโจมตีเนี่ยจะเสริม damage โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากพลังโจมตี โจมตีครั้งนี้เนี่ยเพิ่มโอกาสอัตรา critical ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เล่นคู่ได้กับทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงในตัวของมันเองอยู่แล้ว แล้วก็เล่นได้สบายๆ แล้วจะจะจับคู่กับตัวไหนก็ได้หมดเลยนะครับ อ่ะส่วน skill passive นะครับผม รวมจิตพิโรธนะครับ ศัตรูแต่ละรายนะครับ ในฝั่งศัตรูเนี่ยที่ติดผลรับ damage นะครับ จะเพิ่ม damage คีให้กับทัตสึมากิเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุด สาม ชั้นนะครับ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยแหละฮะ ที่มันเพิ่มความแรงให้ skill ของทัตสึมากิอย่างมากมายมหาศาลนะครับผม ส่วนทัตสึมากิเนี่ยตัว combo ของมันนะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะเล่นได้หมดเลยนะ ทั้งทีมนะครับผม ไม่ว่าจะเล่นกับตัวอะไรเนี่ยทัตสึมากิมันก็จะเป็นตัวที่ damage มันแรงของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็ต้องหาตัวที่มี สถานะติดรับ damage เหมือนกันนะเห็นไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าอ่าน skill passive ดีๆเนี่ยฝั่งศัตรูนะครับที่ติดผลรับ damage เนี่ยจะเพิ่ม damage คีให้กับทัตสึมากิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมากสุด สาม ชั้นนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าทำให้มีโอกาสของทัตสึมากิได้มากเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัว Beast King นะครับเป็นตัว เอส อาร์ ที่ตัวนี้ก็หาง่ายเหมือนกันนะครับสุ่มเนี่ยแทบจะออกทุกรอบเหมือนกันนะผมมีเศษอยู่เป็นร้อยๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาปั้นนะครับผมก็ ว่าจะเก็บไว้ปั้นทีหลังนะครับเอาไว้ตีเล่นๆนะครับผมก็เป็นสายต่อสู้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีสถานะติดรับ damage เหมือนกันนะครับใน skill ulti ของมันนะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายหลักติดรับ damage นะครับสองรอบเมื่อโจมตีนะครับจะเสริม damage โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะครับผมเนี่ยนะครับและแถมนะครับตัว Beast King เนี่ยมันก็ไป combo กับทัตสึมากินะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวพึ่งพาพึ่งอาศัยสถานะกันเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า passive ของ Beast King เนี่ยเมื่อมีเพื่อนในทีมนะครับโจมตีทุกๆเป้าหมายที่ติดผลรับ damage นะเห็นไหม ทัตสึมากิก็มีโอกาสติดรับ damage นะครับ Beast King ก็มีนะครับแล้ว Beast King เนี่ยก็จะไล่โจมตีฟรีหนึ่ง turn ด้วยนะแบบพวกอะตอมิกอะไรพวกนี้นะครับผม เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่ เรียกได้ว่ามันดีอ่ะมันดีคือมันเล่นง่ายนะครับถ้ามีกำลังปั้นนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มาให้เราสุ่มแล้วนะถ้าใครมีเศษมีอะไรปั้นได้ ห้าหก ดาวเนี่ยปั้นไปเลยนะครับแรงมากๆผมเห็นคนปั้นสุดเนี่ยโอ้โห สู้ยากนะสู้ยากถ้าเขาได้เปิดก่อนนะครับเลือดหายไปอย่างต่ำก็คือเกือบเกือบครึ่งหลอดแหละ นะครับก็ประมาณนี้นะอะ ไหนๆมันเป็นสุ่มแล้วอ่ะไหนๆมันเป็นสุ่มแล้วผมก็สุ่มโชว์สักสิบทีแล้วกันอะยอมเสียบัตรสักสิบครั้งนะมันอดใจไม่ไหวจริงๆฮะ <laughs> ราชาเกลือจะไม่ให้สุ่มมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับไหนๆเราจะปล่อยผ่านแล้วเราก็สุ่มเจิมดวงสักสิบรอบแล้วกันนะครับเอากดสุ่มไปเลยครับผมปึ๊บไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับสุ่มแบบชิวๆเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าอยากได้มากกว่านะ <laughs> ฉันขำไม่ออกหรอกนะโอ้โหเดี๋ยวตอนเนี้ยเริ่มขำไม่ออกแล้ว เอส อาร์ โผล่นะครับโอ้โหสมัยแมนนะครับผมมาดูดิจะได้ตัวอะไร ไปหอ <laughs> โอเคครับก็ถือว่าเจ๊งนะครับรอบนี้ก็ไม่เป็นไรสุ่มกันแบบขำๆนะครับโอเคถ้าใครอยากสุ่มนะครับก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับจุดแข็งมันคือ damage ที่รุนแรงและโจมตีทั้งทีมนะครับผมจุดอ่อนมันก็คืออาจจะหาเศษยากหน่อยหาของอัพยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับใครมีกำลังหรือมีตัวเศษเยอะๆเนี่ยปั้นไปเถอะครับถ้าไม่มีตัวสายพลังนะครับผมไม่มีโบลอสไม่มีคิงเนี่ย ก็เล่นคู่หน้ากากหวานก็ได้นะครับผมพูลิซันเนอร์ก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ